มื้อนี้คุณยายเฮ็ดเมนูหยังจ้า
ป่นกะปู
ป่นกะปู กะปูไปขุดมาเองบ่จ้า
จ้า
โอ้คุณยายยังแข็งแรงอยู่เนาะ อายุจักปีแล้วคุณยาย
เจ็ดสิบกว่านี่ล่ะ
เจ็ดสิบปี พอดีอั่นคุณตาเพิ่นมักเนาะ หอมแท้คุณยาย อู้แซ่บ อันนี้ใส่หยังล่ะแน่นี่
ใส่พริกใส่หอมตัว
อ๋อ
หอมหมก
หมกแล้วเนาะอืม
งาน
นี่กิ๊บไฟเพิ่น
บ่สนตามันหันหน้าหนี
อืม
อย่าเบิ่งยายมันหันหน้า
อืมยายป่นกะปู
อืมเบิ่งยายป่นกะปู อืม
ว้ายมันจะป่นกะปูกับยายบ่ซื้อนี่
นี่ กำลังใจเพิ่นนี่ นี่ คุณตานี่ท่ากินป่นกะปู
เออพวกที่ขาจนกินกันป่นกะปูกับยาย
เอาเอาขามันออกบ่คุณยาย
จ้าขาออกเตี้ยวออกขี้มันออก
อืม อืม
อืม เอาออกให้หมดนะนี่
อืม เอาออกแล้วขอเบิ่งแหน่เด้อ
จ้า
บ่แล้วเนาะก็เอาตัวดีๆตัวเนาะ ให้หมู่เบิ่งแหมแหน่
<laughs> ตัวดีๆแล้ว
อืม อืม โอเค อืม มันอยู่เดะเนาะ
อืม มีแต่ตัวใหญ่ๆนะเนี่ย
โอ้ คือขุดเก่งแท้เนาะ
ตัวใหญ่ๆนะนี่
อืม
มีแต่ตัวมันๆนะเนี่ย อ่า
เบิ่งเจ้าของ
ออกอย่างนี้ออกอย่างนี้
โอ้พู้นน่ะ พู้นน่ะ
หอม
ออกอย่างนี้ ใส่ครกตำ
อืม
เขาทำอะไรกัน
ยำใจใหญ่แล้ว
อืม บัดนี้คุณยายก็ตำตำ อันนี้น้ำซุปป่ะยาย
จ้า
น้ำซุปกระปูเนาะ
น้ำซุปกระปู เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อืม
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว แล้วก็น้ำใส่
อืม น้ำซุปใส่เนาะ
จ้า
บ่ได้ปรุงหยังเลยว่าติคุณยายปรุงไว้เบิดแล้วเนาะในน้ำซุปเนาะ
จ้า
อืมเฮ็ดกับข้าวให้คุณตาเช้านี้
อร่อยมาก
อืมเรียบร้อย เอาผักหอมโรยทางหน้าเป็นอันแล้วเนาะยายเนาะ
ๆใช่
อืม
อืม
อ่ายกเบิ่งยาย อ่า เสร็จแล้วจ้า หอมๆแซ่บๆ